วันนี้พามาดูวิธีการทาสี หลังจากทาสีรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ลงสีจริง ท่านใดจะไปใช้ทาที่บ้านก็ได้นะครับ เราต้องทาสีรองพื้นก่อน สีรองพื้นคือสีขาว แล้วก็ตามสีจริงที่ท่านต้องการ สีจริงนี่ต้องทาสักสองครั้ง ถึงจะออกมาดีนะครับ เน้น มันจะมีสีภายนอกภายใน นี่สีทาภายใน สีออกขาวออกไข่ไก่ สีที่ทา ตอนนี้ทาสีจริงครับ หลังจากรองพื้นไปเรียบร้อยแล้ว ต้องทาทั้งหมด 3 ครั้งครับ สีจริง 2 ครั้ง ก็สีรองพื้นรอบหนึ่ง สีรองพื้นคือต้องสีขาว อะไร นี่สีจริงรอบแรกครับ สีรอบแรก หลังจากทาสีรองพื้นไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรองพื้น ต้องมีอะไรรองพื้นจะได้ไม่เลอะ ใช้ผ้าปูชีทรองพื้นครับ คลุมให้ดี เพราะสีจะหยดลงโดนพื้น จะได้ไม่ต้องทำความสะอาดอีกหลายรอบ ขอบคุณนะครับติดตามรับชม รอบแรกครับสีจริงรอบแรก